สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ไก่ดาดกระทะนะครับ ไก่ดาดกระทะนะครับพี่น้อง อันนี้คือ คือหน้าอกหน้าอกไก่นะครับนี่เออไก่ อกไก่อกไก่ครับเนี่ย นี่ครับอกไก่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไก่ดาดกระทะครับนี่ นี่ครับอกไก่ครับ ก่อนอื่นเราต้องแล่หนังออกก่อนเนาะพี่น้องนี่แล่เอาหนังออกก่อนครับ เราก็ ค่อยๆมาแล่จากมันหนาให้มันเป็นบางนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับรอและลอกหนังกันครับลอกหนังกัน หนังไก่พี่น้อง เอาหนังออกก่อนครับ นี่ครับลอกหนังออกแล้วมันจะได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาแล่ผ้าครึ่งครับไม่ต้องให้หนามากครับก็ไม่ต้องให้บางมาก ได้สามส่วนนะครับเนาะ อกชิ้นหนึ่งให้ได้สามส่วนนะครับเฮ็ดจังไงให้ได้สามส่วนมันสิพอดีครับมันสิบ่หนาไปมันสิบ่บางไปครับ นี่ครับชิ้นนี้ กับอกไก่นี่มันก็มีประโยชน์หลายนะครับเนาะมันบ่มีไขมัน มันบ่มีคอเลสเตอรอลนะครับเนาะเนี่ยพวกเพาะกายเขามักกินนะครับขีดประมาณนี้พี่น้องแล้วก็หมักนะครับเนาะ ครับจากนั้นเขาก็หมักนะพี่น้อง หมักด้วย ซอสแม็กกี้ ซอสแม็กกี้ ผงนัวรสดีผงนัวผงชูรสนะพี่น้องแต่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย รสดี ใส่หลายไม่ได้ครับเค็ม ตัดด้วยน้ำตาลหน่อยนึงอยู่ที่คนมักบ่มักนะครับนะแต่คันหวานนิดๆแล้วมันก็สิ รู้สึก แซ่บๆนะครับคนมักหวานนะครับ นี่น้ำตาลนะครับเนาะ ซีอิ๊วดำจังไม่ได้พี่น้องเพื่อสีเพิ่มสีสันนะครับอ่าซีอิ๊วดำ แล้วก็ น้ำมันหอย ครับ ตรงนี้แหละครับส่วนผสมครับอ่านี่เขาก็ พยายามนะพี่น้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ นี่ถุงมือคืออะไร สีดาดใกล้นะครับเนาะดาดตัวที่ว่าเขาไม่ต้องใส่ ไฟก็บ่ต้องเปิดแห้งมากนะพี่น้อง นี่ครับ ดึงบ่มีน้ำมันเลยครับเด้อ ลงไปเลย ครับหลังจากมันเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะหมักกะประมาณสิบกว่านาทีนี่ครับพี่น้อง กระทะร้อนๆแล้ว มันสิเสด็จเลยแหละครับเจอกระทะร้อนๆ ไก่ดาดกระทะนะครับเนาะ ครับคอยเบิ่งเอาด้วยครับ พอมันเริ่มสะดุ้งแน่ครับกับพริกพี่น้อง ตึ๊ดสีเปลี่ยนแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ที่มันเป็นใหม่ๆเนี่ยมันคือ ผลซีอิ๊วดำนะพี่น้องผลซีอิ๊วดำมันโดนความร้อนแล้วมันบ่มีน้ำมันนะครับมันก็เลยออกสีเหลืองๆจังน้อย เลือดไก่สุกแล้วครับ ประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ครับอันนี้ก็รอบที่สามแล้วพี่น้อง <coughs> โลหนึ่งหลายๆอยู่ครับเห็ดในทอดสามรอบเลยครับในย่างดาดกระทะสามรอบเลย เอาเป็นเรื่องพี่น้องเด้อหน้าตาจะเป็นอะไรครับ ครับขนาดนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องไก่ดาดกระทะเนาะครับเนาะ นี่ครับหน้าตาเป็นสีครับ ครับกราบสวัสดีอีกทีนึงนะครับพี่น้อง <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะที่เขามาติดตามไอ้ท้องแล้วก็เขามากด ซับสไครบ์กด เบิ่งคลิปไอ้ท้องนะครับไอ้ท้องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสู่กันเยอะๆครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็เมนูไก่ อกไก่นะครับดาดกระทะพี่น้อง ดาดแบบบ่มีน้ำมันนะพี่น้อง นี่ครับ น่ากินว่าพี่น้อง กินกับข้าวก็ได้ครับกินเล่นก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นอาหารแบบ บ่มีไขมันเนาะตัวนี้อกไก่อะครับ นี่ครับโลนึงในหลายอยู่ครับนี่ทำแหละสามชิ้นสามชิ้นเนาะ นะพี่น้องเดี๋ยวกินโซ่สักสักชิ้นหนึ่งนะครับเนาะ <coughs> โอ้มันหลายโหดครับ ที่ว่า ฉลอง หาร้อยซับนะพี่น้องเนาะดีใจหลายครับโอ้ย ได้กำลังใจจากทุกคนแล้วนะครับเนาะที่เขามาเบิ่งที่เขามาติดตามไอ้ท้องนะครับ อืมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากะไอ้ท้องก็ติดตามไปเลยครับเด้อ ไม่หาร้อยซับแล้วพี่น้องดีใจหลาย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ผักก็เอาดึงอยู่ข้างนี่นะปลูกไว้ข้างๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรนะครับ โอ้ย มีเมนูแซ่บๆกับ มากินอ่างท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับเราต้อง พิถีพิถันครับเนี่ยดาดกระทะ ถ้าอ่อนๆลงดาดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนีกันเลยครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม ให้อ้ายทองออนทัวร์ด้วยครับเด้อเดี๋ยวอ้ายทองก็ติดตามไปด้วยครับเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณครับ